ในรัฐละโวอโยธยาอยุธยาภาษาราชการคือภาษาเขมรนะครับ ถูกเรียกว่าภาษาขอม แล้วยกย่องเป็นภาษาเทวราชเราเรียกว่าราชาศัพท์ อักษรราชการคืออักษรเขมร ถูกเรียกว่าอักษรขอม แล้วยกย่องเป็นอักษรศักดิ์สิทธิ์ใช้ลงอักขระไง
อืม
ไอ้ที่ผ่านมาที่ผมอาจจะเขียนอะไรไว้พูดอะไรไว้ ขอให้เปลี่ยนอีกทีนึงนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นและมีความเห็นเพิ่มเติมขึ้นในการที่จะอธิบาย ต้องเอาให้ชัดก่อนว่า ขอมเป็นคำไทย ตอนบนหมายความว่ามันเริ่มเกิดที่ตอนบนตอนบนคือตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยา แต่กลายคำจากคำเขมรว่ากรอม หมายความว่าคนที่อยู่ทางสุโขทัย
อืม
เรียกคนกลุ่มหนึ่งว่าขอม แต่คำว่าขอมเนี่ยมันไม่ใช่คำของตนเองขอยืมคำเขมรจากคำว่ากรอม เพราะฉะนั้นให้ชัดนะครับเป็นคำเขมรจากคำว่ากรอมนะครับขอมเนี่ยกรอม แปลว่าข้างล่าง ข้างใต้ เช่น นุ่งผ้าสิ้นกรอมเท้าหมายความว่าชายผ้ามันลงไปถึงตะตุ่ม คือข้างล่าง ก็เรียกกรอม เพราะฉะนั้นเขมรจึงไม่มีคำว่าขอม ก็เพราะเขามีคำว่ากรอมไง แล้วเขาจะไปมีขอมอีกทำไม กรอมเขามีอยู่แล้วเราที่เอาคำว่ากรอมอ่ะแต่ออกรอเรือไม่ได้ ลิ้นแข็ง ก็เลยออกว่าขอม แต่ความหมายเดียวกันเพราะเราขอยืมเขามา จารึก วัดศรีชุมมีคำว่าขอมเก่าสุด เรารู้จักคำว่าขอมเนี่ยเก่าสุดจากจารึกวัดศรีชุมและเป็นตัวแพร่กระจาย จารึกวัดศรีชุมทำที่สุโขทัยทำที่รัฐสุโขทัยคือเมืองเหนือ เมืองเหนือของอยุธยา ไม่ใช่ภาคเหนือนะครับอย่าไปปนกันเมืองเหนือของอยุธยาอยุธยาคือเมืองใต้
อืมสุโขทัยคือ
เพราะฉะนั้นเมืองเหนือกับเมืองใต้เนี่ยมันเป็นที่เข้าใจกันในภาษาในชีวิตประจำวันของคนแต่ก่อน เพราะฉะนั้นไอ้ขอมในจารึกวัดศรีชุมเนี่ยหมายถึงคนลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างบริเวณที่เป็นละโวอโยธยาอยุธยาซึ่งเป็นแผ่นดินผืนเดียวกันกับทะเลสาบกัมพูชา ขอมสบาดโขนลำพงในจารึกวัดศรีชุมหมายถึงเจ้านายรัฐละโวลพบุรีที่ขัดแย้งทางการเมืองกับเครือญาติคือเจ้านายรัฐสุโขทัย
อืม
ไม่ใช่เขมรนะครับ เป็นเจ้านายละโว ส่วนเขาจะพูดภาษาเขมรหรือไม่พูดอีกเรื่องของเขา สองมีคำว่าขอมเรียกพระธมหมายถึงประชาชนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างที่พูดภาษาเขมรปนไทยในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เพราะคนเขมรชาวสยามที่เป็น เชื้อสายเขมรเนี่ยเขาก็พูดภาษาไทยเป็นชาวสยามอยู่แล้วในอยุธยานะครับ ศูนย์กลางอำนาจของขอมในจารึกวัดศรีชุม อยู่ที่อโยธยา อโยธยาเนี่ยสืบทอดลงมาจากละโวคือลพบุรี แล้วต่อไปข้างหน้าก็จะไปเป็นอยุธยา เนี่ยมันสามช่วงด้วยกันแต่มันพวกนี้มันอันเดียวกัน
อืม
ภาษาและอักษร ในรัฐละโวอโยธยาอยุธยาภาษาราชการคือภาษาเขมรนะครับ ถูกเรียกว่าภาษาขอม แล้วยกย่องเป็นภาษาเทวราช เราเรียกว่าราชาศัพท์ อักษรราชการคืออักษรเขมร ถูกเรียกว่าอักษรขอม แล้วยกย่องเป็นอักษรศักดิ์สิทธิ์ใช้ลงอักขระไง
อืม
ภาษากลางของประชาชน คือภาษาไทยภาษาพูด แต่เวลาเขียนต้องเขียนด้วยอักษรขอม อักษรขอมเขียนภาษาไทยเพราะยังไม่มีอักษรไทยไง อักษรขอมเขียนภาษาไทยก่อนเขาเรียกว่าขอมไทย อยู่ในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนก็มี การเรียนขอมไทยในพระสงฆ์ต้องเรียนจนกระทั่งถึงรัชกาลที่5ถึงเลิก คืออักษรขอมเขียนภาษาไทย ให้ชัดนะครับเราเรียกว่าขอมไทย เรื่องนี้เราไม่มีในวิธีคิดของเราเราลืมไปแล้วหรือเราทิ้งไปเราเจตนาทิ้งไป
បាទពេល
เพราะฉะนั้นขอมมีทั้งกลุ่มที่อยู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและกลุ่มที่อยู่ในบริเวณโตเลสาบเราเรียกว่าขอมนครธม ขอมนครธมหมายถึงพวกเขมรนั่นแหละ มีหลักฐานยืนยันหนึ่งกฎหมายลักษณะอาญาหลวง สมัยเจ้าสามพระยาพ.ศ. 1976 กล่าวถึงพ่อค้านานาประเทศในอยุธยามีแขกพราหมณ์ยวนประเทศฝรั่งอังกฤษจีนจามวิลันดาชวามาลายูกวยขอมพม่ารามันมีคำว่าขอมด้วยหมายถึงเขมร
อืม
กฎมนเทียนบานแผ่นดินพระบรมไตรโลกนาถพ.ศ. 2011 ถึงมาตราในมาตรา 13 ห้ามคนทั้งหลายเล่นเพลงในคลองท่อที่ใช้ไขน้ำเข้าสระแก้ว วังหลวงในวังหลวงนะครับมีแขกมีขอมมีลาวพม่าเมงมอญมาสุมแสงจีนจามชวานานาประเทศทั้งปวง ขอมอันนี้หมายถึงเขมร
ไอ้ไม่ใช่ละโวที่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ละโวแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นขอมมันมีหลายความหมายนะฮะ เราจึงไม่ควรที่จะ สรุป เอาคำว่าขอมเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งตามใจชอบที่เราอยากจะให้เป็น เพราะฉะนั้นต้องให้ขึ้นอยู่กับหลักฐานเพราะฉะนั้นขอมเนี่ยมีทั้งที่อยู่ศูนย์กลางอยู่ละโวกับศูนย์กลางอยู่นครธม
อืม
ให้เข้าใจตามนี้ด้วย อย่าไปแยกอย่างเดียว ในขอมเนี่ยมีสยามอยู่ด้วย สยามอยู่ใกล้ชิดเป็นส่วนหนึ่งของขอมด้วยการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนเป็นประชาชนของรัฐที่พูดภาษาเขมร เช่นชาวสยามในนครวัดพบหลักฐานเป็นภาพสลักที่ปราสาทนครวัดเรารู้อยู่แล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีทายาทเป็นชาวสยามอยู่ที่เมืองราชของพ่อขุนผาเมืองที่เมืองเสมา
อืม
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ชาวสยามในนครธมพบหลักฐานในจดหมายเหตุบันทึกโจต้ากวน
อืม
ที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ชาวสยามในละโวพบหลักฐานในบันทึกจีนหยวนสื่อคือพงศาวดารราชวงศ์หยวนฉบับหอหลวงเรียกละโวว่าหลัวหูแล้วบอกว่าราษฎรชาวสยามเสียมพึ่งพาอาศัยอยู่ในเมืองละโวซึ่งมีภูเขาและที่ราบกว้างใหญ่
อืม
หลักฐานนี้เราพบได้จากรายงานการวิจัยการแปลและศึกษาเอกสารจีนโบราณเกี่ยวกับไทยในบริบทของเส้นทางสายไหม โดยสุภการสิริไพศาลและพิภูบุษบกด้วยทุนอุดหนุนจากศูนย์มนุษยวิทยาเซรินธร เมื่อเท่าไหร่เมื่อพ.ศ. 2561 หน้า 64 มันทั้งหมดมีหลักฐานนะครับ อีกอันหนึ่งเดี๋ยว คือจดเอาไว้ คือย้ำอีกทีหนึ่ง ว่า หลังชัยวรมันที่ 7 นครธม ไม่ได้ร้าง เพียงแต่ร่วงโรย เพราะมีกษัตริย์สืบทอดมาอีกยาวนานมากอีกหลายพระองค์เป็นนับสิบจนถึงกว่าจะถึงสมเด็จพระศรีหนุนะฮะ
อืม
แม้กระทั่งหลังพระเจ้าชัยวรมันที่ 7เนี่ย กษัตริย์ที่สืบทอดมามีทั้งพระอินทรวรมันที่ 2ชัยวรมันที่ 8อินทรวรมันที่ 3มีในเอกสารชื่อว่าสรีนทรวรมันซึ่งใกล้เคียงกับศรีอินทราทิตย์นะฮะ ในช่วงพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 หลังพระเจ้าชัยวรมันที่ 7นี่แหละ กุบไลข่านมีเอกสารจักรพรรดิจีน ต้องการยึดพวกนี้ทั้งหมดทั้งละโวทั้งสยาม
อ๋อ
ทั้ง เจละก็คือเขมร ให้เป็นเมืองขึ้น แต่มีขุนนางทักท้วงไว้ว่าควรจะไปเกลี้ยกล่อม เพราะฉะนั้นจีนเคยส่ง ทูตจีนชื่อโจต้ากวนเนี่ยมาเกลี้ยกล่อมเขมรที่เจละ เมื่อพ.ศ. 1839 เอกสารโจต้ากวน มติชนเคยพิมพ์ออกมานะฮะ หลังจากนั้น ขณะที่หลังชัยบริจิตเนี่ยมีความขัดแย้งกันระหว่างศาสนาพุทธมหายานกับศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีการทำลายโบราณสถานทำลายรูปเคารพกันเยอะแยะมีเอกสารอยู่นะครับจนกระทั่งเปลี่ยน มาเป็นไอ้เนี่ยเถรวาทแบบลังกา ที่ชื่อพระเจ้าตาแตงหวานหรือตะซกพระแอมนั่นแหละ เรื่องราวจึงสงบ แล้วก็ ราบรื่นมาจนปัจจุบันนะครับขอมแปรพักไม่มีนะครับ ขอมแปรพักในพงศาวดาร ของไทย คัดลอกด้วยความเข้าใจผิดมา จากปัญหาภายในของเขมร ในสมัยหลังซึ่งมีเอกสารอยู่งานค้นคว้าอันนี้ของอาจารย์รุ่งโรจน์ ภิรมย์อนุกูลอยู่ในศิลปวัฒนธรรม ซึ่งความจริงเรื่องนี้เป็นที่รับรู้กันมานานแล้วเพียงแต่ว่าไม่เป็นที่แพร่หลาย
อืม
แล้วก็มักจะใช้สำหรับ ใส่ร้ายเขมรอยู่เป็นประจำ
ครับ
เพราะจะทำให้เข้าใจว่าไอ้เขมรนครธมมาขึ้นอยู่กับอยุธยาไม่ใช่นะครับ กว่าที่อยุธยาจะไป ตีนครธมเนี่ยมันรุ่นเจ้าสามพระยาคือหลังจากจีนเนี่ยเขาหนุนสุพรรณให้มายึดอยุธยาแล้วคือเจ้านครอินทร์ยึดอยุธยาแล้ว
อืม อีกนานเลย
เจ้านครอินทร์ก็มีโอรสคือเจ้าสามพระยาเจ้าสามพระยาแข็งแรงแล้วถึงได้ยกทัพไปตีเขมร ที่นครธม แล้วก็เอารูปเคารพสำริดเข้ามานั่นแหละ เพียงแต่พงศาวดารไทยมาเอาไอ้เรื่องราวของเจ้าสามพระยาไปใส่ไว้ใน พระเจ้าอู่ทองสมเด็จพระรามาธิบดี
อ๋อ
เลยทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อน
มันงงๆอืม
แต่ว่ามันมีการตรวจสอบแล้วหลักฐานนี้เป็นที่รับรู้ในหมู่นักวิชาการชั้นสูงนะครับ ทั้งหมดเนี่ยหลักฐาน จากแผนผัง ไอ้เมืองเสมา ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเราก็จะพบว่าเขมร กัมพูชากับไทยมันมีวงศาคณาญาติเป็นวัฒนธรรมร่วมอยู่ด้วยกันทั้งหมด
เชื่อม ครับ
ตั้งแต่เสียมกุกเมืองเสมาเมืองพิมายเมืองนครวัดนครธมทั้งหมดเนี่ยสร้างปราสาทด้วยอิฐและหิน
อืม
คือทั้งพวกสยามที่เมืองเสมา แล้วก็ทั้งพวกเมืองพิมายพวกนครวัดนครธมล้วนแล้วแต่ร่วมกันสร้างปราสาทอิฐปราสาทหินมาด้วยกัน เมืองเสมา ที่อำเภอสูงเนินไปดูดิ
อืม
ปราสาทเกือบ10 หลังบ้าง
ใช่ ที่เราเคยไปดูมาแล้ว
ที่พังๆอยู่อ่ะแม้กระทั่งกลางเมืองเสมามีพบจารึกบ่ออีกาก็เป็นปราสาทอิฐ แล้วก็มีปราสาทหินอยู่ข้างนอกก็เนี่ยก็ชาวสยามนั่นแหละสร้าง ในพิมายก็ชาวสยามก็ร่วมกันสร้างมีส่วนร่วมกับชาวพิมายร่วมกันสร้างเพราะว่าประชากรมันไหลกันไปไหลกันมาไงมันอยู่ด้วยกันไง ตามแนวพรมแดนลุ่มแม่น้ำมูลขนานไปกับเทียบเขาพนมดงเล็ก
เพียบ
ปราสาทเป็นร้อยมั้ง ทุกช่องเขาจะมีปราสาทกำกับหมดทุกหลังนั่นแหละเพียงแต่เหลือก็เท่าที่พบเท่าที่รู้ ตามเมืองทมตามเมืองโต๊ดตามเมืองอะไรตาคงตาควายอะไรอ่ะ
ทำเหมือนควาย
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของชาวสยามมีส่วนร่วมสร้างทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นแรงงานหรือเป็นนายงาน ไม่มีปัญหาเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องตามหลักฐานนี่ตามหลักฐานเลยนะครับ ทั้งหมดในความเชื่อร่วมกันเทคโนโลยีร่วมกัน ศิลปวิทยาการร่วมกันความรับรู้ร่วมกัน เราเพียงแต่ ไปแยกกันตามอาณานิคม แล้วทำให้เลอะเทอะหลงทางแล้วก็ไล่ยิงกันไล่ฆ่ากัน ด้วยความเข้าใจคลาดเคลื่อน
ครับ
หลงทางไป